พิชิต วันนี้มีอะไรมาเสนอครับผม
ครับนี่ครับผมมาดูโปรแกรมนะครับผมนี่ครับของกล่อง เวอร์ทอยนะครับผม นี่นะครับเป็นตระกูลในรุ่นของ อี เอ็ม ทุกตัวเลยนะครับผมเนี่ยครับจะมีปัญหาเรื่องว่าจูนใน อ่า Windows เจ็ด อย่างเดียวคือบังคับว่าต้องเป็นคอมรุ่นเก่าอย่างเดียวครับอันนี้เราแก้ปัญหาให้ได้แล้วครับผมเรื่องสายจูนหลุดจูนแล้วไม่ค่อย connect ติดยากนะครับผมด้วยสายจูนอัจฉริยะเราเนี่ยครับผมสามารถ
อ๋อ
จูนได้ตั้งแต่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้หมดนะครับผมทุกรุ่นครับผมแล้วก็จะมีไวมากครับผม
อ๋อ ก็คือ ก็คือสายอันเนี้ยสามารถจูน Windows สิบ ได้ไหม ซึ่งหลายๆคนเจอปัญหานี้คือ Windows สิบ ลงโปรแกรมได้แต่มันไม่สามารถเชื่อมต่อสายถูกไหมครับ
ใช่ครับผมอันนี้
พี่ชิดก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ครับผมเป็น
สำหรับ สายจูนรถไฟฟ้าเลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่จูนอัจฉริยะเลยครับผมเนี่ยครับผมนี่แหละครับผมเนี่ย
โอ้ อันไหนอันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม โอ้โหโคตรหล่อเลยครับนี่เพื่อนๆ
จูนไวครับผมแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องสะดุดเรื่องค้างนะครับผมตัวนี้
แล้วราคาพี่ราคาเท่าไหร่นี้
คือ ก็ราคาเราเปิดกันอยู่ที่อ่าหนึ่งพันบาทนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใคร
อืม มีรามีราคาส่งไหมครับ
มีราคาส่งครับผมใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม
อ๋อมีราคาส่งด้วยนะ โอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยใช่ไหมครับจูนได้เลยไหม
อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยสามารถ connect ได้เลยครับผมเนี่ย
อ่าโอเคครับ
นี่ครับผมเนี่ยดูได้เลยครับเนี่ยฮะ
โอเคประมาณนี้ครับก็นี่ขอบคุณรถพี่เต๋าด้วยนะครับนี่ตัวจริงอยู่ข้างหลังนี่นี่
ครับ
เอฟ ซี นะครับนี่เบื้องหลังนะครับนี่นี่กำลังพัฒนาโปรเจกต์อยู่นะครับเร็วๆนี้เสร็จแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมีของเล่นออกมาแน่นอนนะครับตอนนี้สายจูนออกมาแล้วนะครับโดยพิชิตพงศ์นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับมีราคาส่งด้วย
เดี๋ยวมีราคาช่างให้นะครับผม
โอเคครับมีราคาส่งช่างเลยนะไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ครับผม